ปลาคาร์ฟครับ แปดตัวครับ ล้าน เจ้ามู่หลันครับ สายพันธุ์บางแก้วครับ เดี๋ยวผมจะเรียกมันมานะ เร็วเร็วเร็ว เดินมา เร็วลูกเร็ว หลัน นี่มาแล้ว มันไม่กัดผมนะ สวัสดีลูก มือมือมือ หลัน ดีเป็นไง เชื่อ ข้างนู้นด้วย ข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วย นี่นี่นี่ นี่ เพศเมียครับ เพศเมีย ทำหมัน ประจำเดือนน้องมา ไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เจ้าหลินหุ้ย หลิน นี่ก็พันบางแก้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ดุ เมื่อก่อนชอบ ชอบไล่ผม เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยกัด หลิน นี่เจ้าเป่า ตัวนี้ก็แก่นะครับ อยู่ตั้งแต่ น้ำท่วมจรัญสิบสามนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เห็นแต่ตัวกระเปียกเดียวครับ ตอนนี้โตอายุเยอะแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไมโล นู่นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ จะเปียก หมาลูกชายเท่าแก่นะครับ ไปแล้วครับ น่ารัก